อีกหนึ่งดราม่าร้อนในสังคมออนไลน์นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่คุณวีระสมความคิดนะครับเป็นนักตรวจสอบชื่อดังอยู่แล้วได้เอารูปของสหายแสงหรือว่าครูแก้ว หรือว่าคุณศุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นะครับในขณะที่พักผ่อนช่วงเย็นๆอยู่ที่บ้าน น่าจะสักประมาณวันที่4พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหมือนตั้งวงครับมีคุณศุภชัยมีภรรยาแล้วอีก2คนเป็นชายฉกรรจ์นะครับเบื้องต้นคุณวีระอ้างว่าน่าจะเป็นตำรวจหรือไม่แล้วก็มีกับข้าวกับปลาเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะอย่างดีนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วในมือของคุณศุภชัยเนี่ยก็มีการจับกระป๋องเบียร์อยู่ด้วย คุณวีระก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาตั้งคำถามว่า การเป็นถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรทำแบบนี้ผิดกฎหมายหรือไม่ ทำแบบนี้ผิดกฎหมายหรือไม่ แล้วผู้ว่าเนี่ยจะจัดการเคสนี้เนี่ยเช่นเดียวกับเวลาตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยจัดการกับพี่น้องประชาชนจะบังคับใช้กฎหมายให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกับชาวบ้านได้หรือไม่และในขณะเดียวกันพบว่าที่เกิดเหตุเป็นจังหวัดนครพนมซึ่งปัจจุบันก็ยังสั่งห้ามไม่ให้มีการจำหน่ายจ่ายแจกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อยู่นะฮะคุณผู้ชมครับมันก็เลยเป็นประเด็นดราม่ากันออกมาว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมจะกล้าสั่งการดำเนินคดีกับรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมได้ดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ นี่ครับ นะฮะ เนี่ยภาพวงกลมฮะด้านขวามือคือคุณวีระสมความคิดด้านซ้ายมือก็คือคุณศุภชัยโพสุนะครับวงกลมตรงกลางก็เป็นภาพที่มีประเด็นละกันก็ชัดเจนนะฮะว่าเป็นการนั่งหันหน้าเข้าหากัน4คนในมือของคุณศุภชัยนั้นก็จับกระป๋องเบียร์อยู่ด้วย นะฮะ โอ้โหงานนี้ มันก็มีคำถามไงเวลาประชาชนนั่งแบบเนี้ยจะถูกจับไหมและมีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อยู่บนโต๊ะด้วยจะมากจะน้อยมันคนละเรื่องกันนะครับมีก็คือมีวันก่อนถ้าใครหลายคนจำได้คุณวิษณุยังเคยบอกเลยนะครับว่าเหล้าเบียร์เขาให้ขายได้แต่ห้ามมั่วสุมกันแบบนี้เขาเรียกมั่วสุมหรือเปล่าหรือเป็นการตั้งวงมันอึดอัดไปหมดไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร ก็อยากให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเนี่ยไปตรวจสอบแต่ด้านหนึ่งก็อยากฟังคำชี้แจงจากคุณศุภชัยเหมือนกัน ว่าเจ้าตัวจะชี้แจงว่าอย่างไรนะครับซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูคำชี้แจงกันสักหน่อย คุณศุภชัยชี้แจงว่าอย่างไร คือคุณศุภชัยเนี่ยนะครับยืนยันแบบนี้คุณผู้ชมครับบอกว่าการรับประทานอาหารกับคนในครอบครัวในพื้นที่ทุ่งนาบ้านสวนกลางทุ่งนาซึ่งตนทำไว้เป็นต้นแบบการเกษตรแบบพอเพียงให้ชาวบ้านรวมถึงผู้ที่สนใจได้มาเยี่ยมชมและเป็นสถานที่พักผ่อนในช่วงเวลาว่างเว้นจากภารกิจไม่ได้มีการจัดเลี้ยงหรือว่าชักชวนให้ใครมาจัดเลี้ยงมันคือวิถีชีวิตลูกชาวไร่ชาวนาและกินกับคนในครอบครัวเท่านั้นตนไม่ถือสาคนที่นำมาเป็นประเด็นเพียงหวังว่าจะดิสเครดิตทางการเมืองเพราะเป็นแบบนี้การเมืองไทยถึงไม่พัฒนาอยากให้เอาเวลาไปทำประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองมีอีกหลายเรื่องที่เป็นประโยชน์ที่จะต้องร่วมกันตรวจสอบไม่ใช่เอาเรื่องส่วนตัวที่ไม่ใช่เรื่องมาเป็นประเด็นเพื่อดิสเครดิตทางการเมืองเพื่อหวังจะเกาะกระแส ส่วนประเด็นที่นายสมคิดเนี่ยนะครับนายวีระนะครับไม่ใช่สมคิดบอกว่าตนนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มทั้งที่มีประกาศงดขายก็อยากให้ย้อนไปตรวจสอบว่าจังหวัดนครพนมมีคำสั่งให้สามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ตามประกาศของสบคตั้งแต่วันที่3พฤษภาคม63แต่ตนได้โพสต์ข้อความในวันที่4พฤษภาคมอย่างไรก็ตามไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะถึงแม้จะไม่ได้ขายแต่หากตนมีไว้ติดบ้านติดตู้เย็นก็ถือว่าไม่มีความผิดเพราะไม่ได้ลักลอบฉวยโอกาสซื้อมาที่สำคัญไม่ใช่การจัดเลี้ยงหรือ ดื่มเพื่อการเฉลิมฉลองเป็นการกินข้าวในครอบครัวกับคนสนิทและเป็นธรรมเนียมคนอีสานที่ต้องเชิญชวนกินข้าวกินปลาตามมารยาท คนไม่ใช่ลูกชาวนาคงเข้าใจเรื่องนี้ยาก ท้าให้นายวีระไปตรวจสอบไทม์ไลน์ในแต่ละวันของตนที่ลงพื้นที่พบปะดูแลชาวบ้านรับทราบปัญหาจากชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครพนมทุกวันไม่มีหยุดยิ่งช่วงนี้เกิดโควิดระบาดได้ลงพื้นที่พบปะ แจกสิ่งของบางวันออกจากบ้านตี 5กลับเข้าบ้าน 2-3 ทุ่มตื่นมามีชาวบ้านมาพบนำปัญหาความเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือซึ่งเรื่องนี้ชาวบ้านรับทราบเป็นอย่างดีเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงนะจากคุณศุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ คือไม่อะไรล่ะ เรื่องนี้ผมคิดว่าลูกอีสานลูกชาวบ้านเนี่ยเห็นภาพแล้วพอเข้าใจได้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่เราอยากถามแค่นี้ไงว่าถ้าเป็นตาสีตาสาชาวบ้านวัยรุ่นธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ย นั่งกันแบบเนี้ยนั่งกัน4คนแบบเนี้ยนะมีเพื่อนอยู่ข้างหน้า2คนมีเราอยู่2คนมีเบียร์อยู่ไม่กี่กระป๋องมันไม่ใช่ประเด็นละมีคือมีแล้วก็มีกับข้าวกับปลาวางอยู่ข้างหน้า ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ย เรื่องมันจะลงเอยแบบนี้ไหม แล้วถ้าเป็นชาวบ้านเรื่องลงเอยอีกแบบหนึ่งมันหมายความว่าอย่างไรกับมาตรฐานของการบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทยของเรา นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันสำหรับประเด็นนี้และจนถึงจวบขนาดนี้ก็ยังไม่เห็นว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมจะมีคำตอบต่อประเด็นดังกล่าวว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ